สวัสดีครับ ผู้รักความยุติธรรม ทุกท่านครับ เดี๋ยวมีของดีเบิ้งครับทั้งหน้าครับ ครับ เมื่อตรงกับวันที่28เดือนกรกฎาคม2564ครับ เดี๋ยวเบิ้งทั้งหน้าน้ำกันครับสำหรับ ผู้รักความยุติธรรม ทั้งหมดทั้งมวลครับ ครับ เบื้องทั้งหน้าดีกว่านะครับเนาะ สงสัยจะมีของดีให้เบื้องเลยครับ เบิ่งภาพบรรยากาศน้ำกันนะครับทุกท่าน สำหรับเส้นเลี่ยงเมืองชัยภูมิครับ ตรงบขส.ใหม่นะครับ คือสิมีด่านทั้งหน้าพี่น้อง ฝากติดตามน้ำกันครับ การข้างหน้าครับ เบิ่งเฮ็ดหยังครับ ขอเบิ่งใบขับขี่ครับ ตามฟอร์มนะครับเนาะ พี่น้องเดี๋ยว ให้เขาเบิ่งใบขับขี่จักหน่อยครับ
สวัสดีครับท่านมาจากไหนนี่
โอ้ย มาจากไอ้ เทพสถิตครับ
เด้โอ้ไปไหนนี่
จะไป บัวใหญ่ครับ ว้าวอยู่ใส่น้องใบขับขี่บัดนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์น่ะไปอ่ะโอ้มาไกลนะ
มาตวัดครับ ใบขับขี่ครับ ครับ
รถจักรยานยนต์ตลอดชีพประเสริฐ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
เอาเลย กินเหล้ามาไหม
กินเหล้าบ่เป็นยาบ่สูบ
เด้
มาบ่โดดครับ <laughs> ครบทุกอย่างครับผมบอกจักอย่างยาเสพติดครับ
ครบทุกอย่างเออครบทุกอย่างครบ
ครับ
ไป
เดี๋ยวขออนุญาต เบิ่งนิดนึงนะครับเนาะ
บัวใหญ่บัวใหญ่
ครับ
ดีมากครบทุกอย่างภาษีก็ต่อเรียบร้อย
ครับ
กระจกก็มี
ครับ ผมมีขาดตกบกพร่องจักอย่างหรอกครับย่านความผิดด้วยกัน
แมนอยู่เขาเฮ็ดถึงแล้วแหละ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเนาะ ขออนุญาตเบิ่งครั้งนึงนะครับเดี๋ยว ถอดหมวกก่อนพี่น้อง สวัสดีชัยแสง สวัสดีอุ้ยเสี่ยวป้อครับ ด่านชัยภูมิครับ เบิ่งบรรยากาศด่านน้ำกันจักหน่อยครับ ด่านใหญ่ด่านใหญ่ เบิ่งภาพบรรยากาศน้ำกันครับด่านครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตถ่าย จักหน่อยครับ สองฝั่งสองฝั่งเลยครับสภ.ชัยภูมิครับ อยู่บขส.ใหม่ครับ ขออนุญาต จักหน่อยครับ เป็นที่ทำการครับ มีโต๊ะเปรียบเทียบปรับพร้อมนะว่า นะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับขออนุญาตเบิ่ง จักหน่อยครับ ป้ายยกเว้นนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่นะครับด่านชัยภูมิครับ เบิ่งน้ำกันพี่น้อง ด่านใหญ่เติบครับ อ่านเอาพี่น้องเอ้ยพุ่น อ่านซอยเนี่ย <laughs> สำหรับรถก็ ค่อนข้างยาวเยอะนิดครับ แล้วก็หน้าแล้วก็หลังของฟังเลยครับ
มาจากไหนไปไหน
จะไปบัวใหญ่ครับ
บัวใหญ่
ครับ
เอาบัวใหญ่มาทางนี้ว่ะ
ครับบัวใหญ่ไปทางนี้แหละครับ ขออนุญาตนะครับมีโต๊ะเปรียบเทียบปรับพร้อม ขอชมนิดนึงนะครับ ขอชมนิดนึงครับ อันนี้มี ขนส่งใหม่เนี่ยบ่ทันได้เฮ็ดงานแล้วเนาะครับไอ้บขส.ใหม่นะครับ ครับขออนุญาตนิดนึงนะครับเนาะ สำหรับ ทุกผู้ทุกคนครับขอมาเบิ่งน้ำกันสำหรับพี่น้องเนาะ โอ้ ตรงนี้เขาไม่ได้มั้งหรอครับ อ๋อ เขตปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ท่านเอา ห้ามเขาพี่น้องเอ้ย ก็มาเบิ้งเพื่อความเป็นธรรมกับ ประชาชนที่หรอครับ แต่ไม่ได้เข้าไปรบกวนนะครับ มีเปรียบเทียบปรับบ่ครับนี่ครับ ถ่ายเพื่อไว้
ถ้าเป็นวิดีโอ
ครับ
ก็ถ้ามันติดหน้าผมแล้วมีคนมาด่า
ครับ
อันเนี้ยพี่งานเข้าแต่ถ้าพี่ไลฟ์สดเนี่ยแสดงว่ามีคนด่าแล้ว
ดำเนิน ดูแล้วครับดูครับตำรวจฝั่งนู้นดูแล้วครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูใหม่นะครับ ขออนุญาตดูใหม่
จะมาดูเบื้องหลายคนเลยครับ
ผมเนี่ยเป็นคนดูผมขอดูใหม่ครับเพราะว่าเนื่องจากพี่เริ่มมีปัญหาแล้ว
ครับ ผมไม่มีปัญหาแล้วครับ
นี่นะครับเนี่ยครับ ก่อกวนด่านเนี่ยเอาหน้าพวกผมไปออกไปเนี่ย
พวกท่านทำงานใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ผมสามารถถ่ายได้ไหม
ไม่ได้ครับหัวหน้าด่านเขาว่าไงครับ
ทำไมครับทำไมวะนะ
หัวหน้าด่านเขาว่าไง
ยังไม่ได้คุยกับหัวหน้าด่านครับ เดี๋ยวนะครับขอดูบัตรประชาชน
อยู่ฝั่งทางไหน
ก่อน
ไม่
นี่ครับ
รถคันไหน
มอเตอร์ไซค์ครับเมื่อกี้ดูแล้วครับ
รถมอเตอร์ไซค์ ฮะ
ไม่มีข้อหา
เมื่อกี้ขอดูแล้ว
ว่าตาแดงๆ
ขอดูแล้ว
ครับ
เรียกเรา
แล้วอยู่ไหน
ก็ดูไว้เป็นความรู้ครับ สำหรับเจ้าหน้าที่ก็จะมี คติน้อยนึงครับอคติน้อยนึงครับ <laughs> มีการบอกว่า บ่สามารถที่ถ่ายได้ว่าท่านว่า <laughs> สำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ประชาชนสามารถถ่ายได้ครับ ก็เห็นกล้องเขาเข้าไปก็ มีอคติน้อยนึงครับ อยากตรวจสอบอีกว่าท่านว่า ก็ ให้ตรวจสอบครับเขาบริสุทธิ์ใจเขาบ่ต้องย่านเขาบริสุทธิ์ใจเขามีครบทุกอย่าง
เดี๋ยวขอดูบัตรใหม่นะครับ
ครับ ขอเบิ่งบัตรใหม่อีกแค่นึงครับบ่มีปัญหาครับ สำหรับ ครับเดี๋ยวเบิ่ง จักน้อยก่อนกระเป๋าอาจจะโกกจักน้อยครับ บัตร ใบขับขี่นะครับ
คุณประเสริฐอินเสนา
ใช่
บัวใหญ่นะครับ
ครับ
คุณในกล้องนะครับสมมติว่ามีปัญหา 6114 สภ.เมืองชัยภูมิหากมีคนด่าแม้แต่คนเดียวนะครับเพราะผมทำถูกต้อง
ครับ ครับ
ด่านอนุมัติโดยผู้การนะครับ
ครับ
หากมีคนด่าเห็นในโลกโซเชียลคุณประเสริฐเป็นผู้นำเข้า
ครับ
นะครับวิดีโอแห่งนี้นะครับ
ดำเนินการได้เต็มที่เลยครับ ครับครับครับ
ถ้าคุณประเสริฐไม่ได้เอาลงก็จะไม่มีคนด่า
กรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับสำหรับนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน
ถู กต้องครับคอมเมนต์ให้สุภาพด้วยนะครับ
นี่ ท่านชื่ออะไรครับ
นี่ท่านมองเลยครับสภ.เมืองชัยภูมิเดี๋ยวก็รู้เลยครับ
เดี๋ยว โอ้ 6114ครับ ขอดู ก็เป็นความรู้ก็ไม่ได้นะพี่ ครับ
ท่านมีความรู้อยู่แล้วครับท่านทำถูกหมดทุกอย่างเนี่ยท่านมีความรู้อยู่แล้วไม่ต้องขอความรู้เลยครับ
ครับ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 ก็ขอเยี่ยมชมด่านนิดนึงไม่น่าจะมีปัญหานะครับ สำหรับประชาชนก็สามารถดูได้
หากคอมเมนต์ไปทางที่สุภาพไม่มีปัญหาครับแต่ทางคอมเมนต์เป็นว่าหาโกงหากินอะไรเนี่ยนี่คือเริ่มเป็นประเด็นแล้วนะครับ
ครับ
นี่คือปัญหาที่ทำให้เสียหายนะครับ
ผม ไม่พูดเรื่องหากินแล้วครับ
มัน ท่านไม่พูดหรอกครับแต่คอมเมนต์เหรอครับ
มันอยู่ที่จิตสำนึกแล้วครับ พี่น้องเฮาเบิ่งเอาไว้ฝ่ายกฎหมายเฮาก็เบิ่งไว้ฝากแชร์ไปเลยครับ แต่ว่าคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ <laughs> คันด่าเพิ่นเพิ่นก็สิเอาเรื่องกับเฮาว่าซั่นว่าเฮาก็สิได้ไปเกี่ยวจ๋านำกันพี่น้องเอ้ย ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพแหละครับก็เบิ่งนำกันยืนเบิ่งนำกัน ผ่านมาก็ขอตรวจ ไปครับที่ ตรวจคนหนึ่งแล้วก็บ่แล้วมาขอตรวจคนอีกคนหนึ่งอยู่ครับ ต้องเอาให้เบิดทุกคนบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> เอาก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับ ขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เพราะว่าเขตของเขาเขาบ่ได้เนาะครับเนาะ เขาถามนั่นถามนี่ก็ มีอารมณ์ครับสำหรับเจ้าหน้าที่ ก็บ่ว่ากันครับทำถูกก็ทำไป ถ้าทำบ่ถูกก็ มันก็จะฮู้แค่ในใจในตัวเจ้าของเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ผู้เข้ามารับชมทุกท่านนะครับเนาะอาจจะบ่ได้ ทักทายกันครับตอนนี้ <laughs> ก็คุยกับตำรวจอยู่ก็เลยอาจจะบ่ได้ทักทายพี่น้องเฮานักรบด่านเถื่อน ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ